อยู่กับปั๊มแมมโบ้นะครับปักข้างแมมโบ้ปัญหาที่เจอตอนนี้นะครับ ก็เป็น ผ้าเบรก จับจานไม่เท่ากันนะครับ ก็คือ จับแค่ตรงนี้กับตรงนี้ครับจะเป็นรอยเว้าเห็นเลย แค่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่จับนะครับ เห็นว่ามันเป็นผ้าเบรกเป็นร่องอยู่ เดี๋ยวเราก็จะถอดปั๊มออกมา แล้วก็จะมาดูผ้าเบรกกันนะครับนี่เห็นไหมครับรอยทั้งวงเลย แต่ยังไม่ลึกนะครับ เพราะว่าจานเพิ่งใส่ มันเป็นริมๆเลยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีเลย แสดงว่าผ้าเบรกต้องมีปัญหา เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ นี่นะครับก็ ผมได้ทำการถอดผ้าเบรกออกมาแล้ว นี่ครับเป็นผ้าเบรก แบมโบ้แท้นะครับนี่ครับ มันจะเป็นแบมโบ้ ก็คือก่อนหน้านี้รถอาจจะเคยใส่อย่าง จานแบบอื่นมาใส่นี่มันก็เลย ผ้าเบรกมันเลยกินไม่เต็มนี่ครับเป็นร่องตอนแรกเป็นร่องลึกกว่านี้ครับนี่ผมขัดไปแล้วเห็นไหมครับ จะเป็นสีทองทองเนี่ยเหมือนทองเหลืองทองแดงเนี่ยผ้าเบรกแบมโบ้จะเป็นอย่างนี้ เวลาขัดแล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เลย นี่ครับ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยเนี่ยที่เป็นร่องเว้นก็คือกินแค่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นร่องเว้นเลย มันกิน ไม่ครบแผ่นครับนี่เดี๋ยวเรามาทำการ ขัดนะครับนี่ใช้กระดาษทรายขัดกระดาษทรายก็เอาเบอร์หยาบๆหน่อยครับแล้วก็จะพลิกหน้าเลยแล้วก็ขัดอย่างนี้ อันนี้วิธีแก้ของผมนะครับของคนอื่นแก้ไงผมแก้ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเราขัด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 อย่างนี้ไปเลยนะครับ ให้มันเรียบน่าจะต้องเรียบกว่านี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันมันจะหายไหมนะครับ นี่นะครับเราก็พลิกเลย อันนี้ผมขัดไปบ้างแล้วนะดูนี่ พลิกไปเลย เป็นการล้างหน้าเบรกอะผมเรียกเป็นการล้างหน้าเบรกแล้วกัน เราซื้อมากระดาษทรายแผ่นละ17 บาท เอาหาเบอร์ที่มันบอกร้านมาเบอร์ เอาขัดเหล็กก็ได้ บอกว่า เขาจะถามกระดาษทรายขัดไม้หรือขัดเหล็กแล้วขัดเหล็กก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะ น่าจะเกี่ยวกับขัดเหล็กมันเอามาขัดได้ แผ่นละประมาณ10 กว่าบาท ไม่แน่ใจเบอร์อะไรผมไม่ให้ดูนะนี่ เริ่มเรียบแล้วครับเนี่ยมือเขาพอเรามือเราจับมันจะรู้สึกแบบ ไม่ขรุขระนะครับ แต่ถ้าเทียบกันกับอันนี้ นี่ถ้าผ้าเบรกแท้น่าจะดูอย่างนี้นะ ถ้าผมไม่ผิดอ่ะเนี่ยดูนี่ มันจะตีตาว่าแบมโบทั้งสองอันเลยมั้งเนี่ยทั้งสองอันเลยครับ เป็นแบมโบ เดี๋ยวเราขัดต่อ เดี๋ยวผมไปดูตอนเสร็จกันดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตขัดก่อนนี่นะครับ ผมขัดเสร็จมาแล้วอันหนึ่งให้ดู ไฟไม่ค่อยนี่นะครับดูนะ เรียบเลยครับ เดี๋ยวดูอันที่ ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเนี่ย จะขรุขระอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ ขัดเหมือนเดิมให้มันออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ย เรียบเลย แล้วมันทำการประกอบ เข้าไปในปั๊มเดิมของเรา เนี่ยครับ ผมว่าทำการขัด มันเท่ากันแล้วนะ เรียบเนียนเท่ากันเลยนี่ประกบ พอดีนะครับไม่มีคึกคักไม่มีแบบว่าฝืดไม่มีแบบลูกลายน้ำไม่มีลูกคลื่นไม่มีคลื่นนะ เรียบปึ๊ด เดี๋ยวเราก็ไปทำการประกอบนะครับนี่ดูดำปีนะครับ นี่ครับเป็นฝุ่นเต็มเลยนะนี่ฝุ่นของผ้าเบรก ผ้าเบรกแบมโบ้นะครับ ขัดไปเนี่ยมันจะเป็นสีทองทองครับเนี่ยผ้าเบรกแบมโบ้ จะสีออกเหมือนทองเหลืองทองแดง ไม่เหมือนผ้าเบรก รถธรรมดานะถ้าเป็นผ้าเบรกแบมโบ้น่าจะเป็นสารหรืออะไรที่เขาเคลือบมา หรือเขาทำมาจากแบบเป็นทองแดงหรือเปล่านะครับเนี่ย จะประมาณนี้อันนี้ใส่กับปั้มปักข้าง เดี๋ยวเราลองไปประกอบดูนะครับ อันนี้นะครับนี่จากที่เรารื้อออกมาไม่มีคราบฝุ่นคราบอะไรครับเดี๋ยวผม จะทำการแบบฉีดน้ำยานิดนึงเนี่ยผมมีน้ำยาทำความสะอาดเบรกอยู่เดี๋ยวเรา ซื้อมานานละเดี๋ยวลองทำความสะอาดดูเดี๋ยวผมหาผ้าคลุมก่อน
Stop ไหม
ต้องต่อแล้วคือ นี่ แล้วผ้าคลุมนิดนึง ไม่ให้น้ำยาไปโดนส่วนอื่นของรถ นี่ครับ เอาฉีดเข้าไปทำความสะอาดนิดนึง ดูครับเนี่ยเป็นคราบเลยดู นี่คราบดำๆเลย ทำความสะอาด นิดหนึ่งลูกทรงลูกสูบมันด้วยนะครับเนี่ย ดู นะครับดำๆเลยนะ นี่ อัดเข้าไปในกระบอกสูบนิดนึง น้ำยาก็จะเย็นๆหน่อยนะครับเหมือนแอลกอฮอล์ คราบกระเด็นเลยนะฮะ กระเด็นเป็นดำๆเลยนะฮะ ซื้อมาได้ใช้พอดีนะซื้อเก็บไว้นานแล้วเนี่ยดู คราบดำๆเต็มเนี่ย ก็ทำความสะอาด ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับเนี่ยเราจะเห็นชัดๆเลยนะครับดู พอดีไม่ได้เห็นตอนประกอบใส่ว่าถ่ายคนเดียวมันลำบากนิดๆนะเนี่ย ร่องที่มันจับแค่นี้ครับแต่ต่อไปมันน่าจะจับเต็มอ่ะแต่ผมมองว่าอันนี้ยังดีหน่อยตรงที่ว่าจานเป็นจานใหม่นะครับใช้นิดเดียวมันก็ยังไม่ได้เข้าเนื้อเนี่ย มันยังไม่ได้เข้าเนื้อคือว่าไม่ต้องเปลี่ยนจานขูดผ้าเบรกน่าจะจบแต่ถ้าใครที่ใช้ไปแล้ว มันกินจานไปลึกอะไรเงี้ยน่าจะต้องเปลี่ยนจานด้วย แต่นี้ไม่ต้องครับเพราะว่าจานใหม่แล้ว นิดเดียวไม่ยังไม่เป็นร่องเป็นอะไรเป็นแบบว่าเป็นรอยเฉย ก็เลยมาปรับเปลี่ยนแก้ไปก่อนก็ถ้าใครเจอปัญหาถ้าจานเป็นร่องไปแล้วก็เปลี่ยนจาน ด้วยแล้วก็ขัดผ้าเบรก หรือถ้าจะเปลี่ยนทั้งผ้าเบรกทั้งจานเลยไม่ขัดผ้าเบรกก็ได้นะครับ แต่นี้ผ้าเบรกมันเป็นผ้าเบรกแท้แล้วคือ มันยังเหลืออีกเยอะผมก็เลยขัดดีกว่านะครับ ดีกว่าซื้อใหม่เป็นพันกว่าบาท นี่ก็ใส่กับรถรุ่นนี้นะครับ นี่ เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวคอนคอร์ดนะครับแล้วเลือกใช้เป็นเบรกแท้นะบนล่างเลย เราไม่ได้แบบโชว์แพงหรือเหลืออะไรครับ แต่ว่าแต่งรถมาแล้วรถมีความเร็วเราก็ต้องใช้ผ้าเบรกหรือเบรกที่มันดีๆหน่อย นี่